รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyer Guide สุขุมวิท 64 ทำเลคอนโดราคาน่าสน เฉลี่ยห้องละ 2 ล้านบาท ใกล้ BTS ปุณณวิถี ใช้ทางด่วนก็ง่าย โครงการใหม่ๆ มีให้เลือกอีกเป็น 10 Le Crique สุขุมวิท 64/2 ห่าง BTS ปุณณวิถี 5 นาที คอนโด low rise 8 ชั้น ขนาด 1 ห้องนอน 30 ตารางเมตร สตาร์ท 2,350,000 บาท The Moment รามอินทรา 45/1 ทาวน์โฮม 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอยจุใจ ฟังก์ชันครบ 190 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ราคาเริ่มต้น 4,100,000 บาท
สวัสดีครับ มาแล้วครับผม Home Buyers Guide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดีแอนดี้จัดให้อย่างแน่นอนครับอ่ะแน่นอนครับวันนี้ครับเราจะพาคุณไปที่สุขุมวิท สุขุมวิท อุ้ย แพงเหรอ ไม่ต้องกลัวแพงมันยังมีราคาที่เราจับต้องได้ แต่ต้องดูครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปที่สุขุมวิท 64
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นจรัญ 3 ทาวน์โฮมพร้อมอยู่หน้ากว้าง 5.5 เมตร ใกล้รถไฟฟ้าท่าพระ เริ่ม 5,200,000 บาท โทร 1622 กด 05
แหมพูดถึงคอนโดในย่านสุขุมวิทแล้วเนี่ยหลายคนนะครับคงจะนึกถึงแต่คอนโดระดับ High Luxury ตารางเมตรละแสนบาทขึ้นไปใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับเพราะในย่านสุขุมวิทเนี่ยยังมีคอนโดมิเนียมในราคาที่ไม่แพงมากครับคนทำงานทั่วๆไปอย่างเราก็สามารถแตะต้องได้อย่างทำเลสุขุมวิท 64 ที่ผมพาคุณมาในวันนี้ครับต้องบอกเลยว่านอกจากราคาจะไม่ expensive แพงแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีให้เลือกตั้งหลากหลายโครงการกันเลยทีเดียว เดี๋ยวก่อนนะผมมองเข้าไปในแววตาคุณเนี่ยมีแต่เครื่องหมาย question mark เต็มไปหมดว่าเอ๊ะทำไมเนาะสุขุมวิท 64 เนี่ยถึงนิยมชมชอบอะไรกันขนาดนี้ มาฟังเฉลยกันเลยครับ ข้อแรกเลยเนี่ยปากซอยสุขุมวิท 64 เป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถีพอดิบพอดีเลย อย่างนี้เนี่ยจะไปไหนมาไหนก็สะดวกรวดเร็วทันใจครับ ข้อที่ 2 มีทางด่วนอยู่ใกล้ๆนี้เองครับ ทั้งซอยสุขุมวิท 62 แล้วก็ซอย 50 ครับ ถ้าใช้รถยนต์ของคุณเองเนี่ยไม่ยากเลยทีเดียวครับ เพราะข้างในเนี่ยเขามีทางเชื่อมทางลัดถึงกันและกันได้เลย ไม่ต้องออกมารถติดแถวถนนใหญ่ สบายขนาดนี้ ข้อที่ 3 สภาพแวดล้อมของพื้นที่ตั้งแต่สุขุมวิท 62 ไปจนถึงสุขุมวิท 66 มีความเงียบสงบมากๆ ไม่พลุกพล่านจอแจ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับผู้อยู่อาศัยทั้งนั้นเลยครับ อ้าวนี่มาดูคอนโดมิเนียมดีกว่าที่กำลังจะเป็นบ้านใหม่ของเราในย่านสุขุมวิท 64 กันบ้างดีกว่า ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่ามีให้คุณเลือกเป็น 10 โครงการเลยทีเดียว และอยู่ในซอยแบบนี้แน่นอนครับว่าเป็นคอนโดมิเนียมแบบ low rise นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะฮะมีทั้งที่สร้างเสร็จแล้ว พร้อมเข้าอยู่ก็มีครับ แบบที่กำลังสร้างแล้วก็แบบที่เพิ่งเริ่มขายก็มีเหมือนกัน ส่วนราคาขึ้นอยู่กับว่าตรงไหนของซอยมากกว่าครับ ถ้าเป็นช่วงต้นๆระยะทางไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทเท่านั้นเองครับต่อตารางเมตร หรือประมาณ 2 ล้านบาท โอเคเปล่า แต่ถ้าเป็นโครงการที่อยู่ท้ายซอยเลย แน่นอนครับ คุณจะได้ราคาที่ย่อมเยามากขึ้น อาจจะสัก 65,000 บาทต่อตารางเมตร เท่านั้นเอง สัก1.5 ล้าน 1.6 ล้าน โอเคไหมผมว่าโอเคมากเลย อันนี้แล้วแต่คุณครับ ต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้นะ ชอบที่ไหนไปที่นั่น เจอกัน นั่นยังไม่ต้องรีบตอบครับ พูดให้ฟังให้คุณคิดก่อนว่า เอ๊ะราคามันเป็นแบบนี้ในละแวกนี้เนี่ยคุณไหวหรือเปล่า ถ้ายังคิดไม่ออกมาเลยครับ Home Choice แรกของเราในวันนี้ครับแอนดี้จะจัดคุณให้เลยนะฮะว่าสุขุมวิท 64เนี่ยเขาก็มีหลากหลายทับนะทับ 1 ทับ 2 ทับ 3 ไปนะฮะนี่เรามาที่ทับ 2 ดีกว่า วันนี้เนี่ยผมได้บังเอิญไปรู้จักกับท่านเจ้าของท่านหนึ่งครับเป็นชาวจีนครับ ตัวใหญ่สูงเริ่มแต่ใจเขาดีดีฮะใจใหญ่มากเขาบอกว่าแอนดี้มาโครงการพี่ เดี๋ยวพี่จัดให้โครงการนี้เขาใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสชื่อว่า Le Crique Le Crique <laughs> ภาษาไม่ได้แต่ไปดูกันดีกว่า
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย เดอะทีคพัฒนาการทองหล่อ 500 เมตรสู่แอร์พอร์ตลิงก์ 5 นาทีสู่ใจกลางธุรกิจทองหล่อเอกมัย โทร 0 2719 8833-5 ฉลองเปิดโครงการใหม่คุณาลัยคอร์ทยาร์ด presale 2,980,000 บาท เลือกสวนสวยได้ถึง 12 แบบ โทร 021506744-6
คุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่านี่คือนะครับที่อยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยคือกุญแจที่จะเปิดประตูของโลกส่วนตัวของคุณครับเข้าสู่สีสันของความเป็นกรุงเทพมหานครเมืองที่ไม่มีวันหลับไหลครับและต้องบอกเลยนะครับว่าสามารถเดินจากโครงการตรงนี้มาถึงสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถีเพียงแค่ 5 นาทีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โครงการ Le Crique ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับนี่ครับ Le Crique นะครับ โดยท่านเจ้าของวันนี้มาเองเลยครับ ต้องขอกล่าวต้อนรับครับคุณหวงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแอนดี้
โอ้คุณหวงนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือเจ้าของนะครับของ Le Crique
ครับผมครับผมคุณแอนดี้
นะฮะอยู่บนทำเลทองเลยสุขุมวิท 64/2 ครับลองเชิญชวนและกล่าวทักทายฮะเพื่อนๆชาว
ครับผม ครับ
Home Buyers Guide
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆคนครับเข้าสู่โครงการLe Crique นะครับ
พูดถึงโครงการของเราดีกว่าครับ จุดที่น่าสนใจของเรานี่มีอะไรกันบ้าง
เราจะมี facility นะครับอย่างเช่นที่มีสระว่ายน้ำนะครับ
ครับ
ห้องฟิตเนสนะครับ
ก็คือจะมีห้องฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ แล้วก็รวมไปถึง
ใช่ครับ
facility อื่นๆนะครับที่นะฮะคือคอยที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้อยู่อย่างแบบ relax สบายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้ว Le Crique นี่แปลว่าอะไรฮะ
Le Crique จะเป็นเหมือนกับอ่าวนะครับอ่าวที่ให้พักผ่อนนะครับเหมือนกับที่
ครับ อ๋อ เป็นอ่าวที่เอาไว้พักผ่อน
ใช่ครับ
ที่ประเทศอะไรฮะ
มาจากฝรั่งเศสนะครับแปลมาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับ
นะครับอ๋อและที่เป็นรูปกุญแจนะครับ
ครับผม ลูกกุญแจนี่จะเป็นว่าเหล็กนะครับมาจากเหล็กแต่ก็กุญแจที่เป็นขายบ้างที่อยู่ตัวเองนะครับแต่ก็เป็นว่าชีวิตใหม่ของตัวเองนะครับ
ครับ นั่นคือความหมายนี่เองนะครับ แล้วทั้งหมดนี้เรามีทั้งหมดกี่ยูนิต
ทั้งหมดนี้169ยูนิตนะครับ
169 ยูนิต
ใช่ครับ
นะครับซึ่งมี 8 ชั้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยมีห้องกี่ type กี่แบบฮะ
ของทั้งหมดมี3 bed นะครับเนื่องจากห้องที่
ครับ
one bedroom 30 ตารางเมตรจนถึง two bedroom นะครับ
ครับ
60 ตารางเมตรครับก็มี3 bed หลาย type ให้เลือกนะครับ
ให้เลือกเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะ รู้รายละเอียดของที่นี่แล้ว ผมว่าไปดูห้องกันเลยไหมครับ
ครับเดี๋ยวผมจะให้ได้ครับผมนะครับเป็นน้องนุ่นนะครับเป็น
ครับ
take care ตัวเรียนต่อไปนะครับ
น้องนุ่นเหรอครับ
ครับผม
โอ้ได้เลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับโอ้โหมาทักทายต้อนรับพวกเราขอบคุณมากครับ
ครับ ค่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากมากยินดีนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ
เชิญค่ะคุณแอนดี้เดี๋ยวนุ่น
ขอบคุณครับคุณนุ่น
ค่ะนุ่นพามาชมในส่วนของ2ห้องนอน2ห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับผม
อันนี้จะเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดนะคะอยู่ที่61ตารางเมตรนะคะ
อ่าฮะ อ๋อ คือใหญ่ที่สุดในโครงการ
ค่ะ ใช่ค่ะ layout เนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องมุมทั้งหมดของทุกๆชั้น
ครับ อ่า
ค่ะ สองห้องนอน2ห้องน้ำเลยในส่วนของห้อง Master Room เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ในตัว
ครับผม
ค่ะ
Living Room Kitchen จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราจะมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว built-in เตาไฟฟ้า2หัวนะคะแล้วก็เครื่องดูดควันให้
ครับ อือฮึ อันนี้ fully furnished ไหมที่นี่
ของเราจะเป็น partly ค่ะจะมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัว built-in ให้ค่ะแล้วก็มีวอลเปเปอร์ทุกห้องเลยนะคะแล้วก็แอร์ตามจำนวนห้อง
โอเคโอเค อื ม ก็ใหญ่มากเลยอะเข้ามาแล้วแบบ ผมเรียกว่า 80 นะเนี่ย <laughs> นะฮะ
อันนี้เราจะให้ feel ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะคะ
มาดูส่วนของ Master Bedroom ดีกว่า
ค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวโอ้โหนี่ได้กระจกทั้งบานอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็น layout ห้องมุมอะค่ะ อย่างที่นุ่นบอก
เข้าใจเข้าใจเออ
ค่ะ
นี่ก็จะให้อย่างนี้เลยปะ
ไม่ค่ะ ไม่มี built-in เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ไม่มี built-in อย่างนี้
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับลูกค้าสามารถ build เป็น walk-in closet ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ใน master room นะคะ ก็จะมีในส่วนของ rain shower มีตัว shower อย่างนี้เลย สามารถต่อกับพวกเครื่องทำน้ำอุ่นได้เองเลยค่ะ
ครับโอ้เก๋ไก๋มาก ก็คือให้แบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้องน้ำแบบนี้
ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างที่เราเห็นในห้องน้ำคือได้หมด
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้เก๋ชอบมาก
ค่ะ ตรงนี้เราก็บิวให้เหมือนกัน
อันนี้ให้หมด โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะ
โอ้
ก็คือถึงจะเป็นห้องนอนเล็กเนี่ย แต่ว่าก็กว้างขวางอยู่ประมาณหนึ่งค่ะ
ครับผมโอ้
เหมาะกับครอบครัวค่ะสองห้องนอน
นี่ผมชอบมากคุณหัวนี่คือแกนี่ใส่ความเป็นกระจกเข้าไปแบบเต็มมุมห้องเลยนะ
ค่ะทำให้ห้อง
คือดูทำให้ห้องมันกว้างขึ้นอะเนาะ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะคุณแอนดี้อันนี้จะเป็น
ขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของ 1 ห้องนอน1เอ็กต้านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 41-51 ตารางเมตรค่ะจะมีประมาณ
ครับผม
2 ไซส์อะค่ะหลัก
โอเคเลยอ่ะผมว่า ห้องดูใหญ่ดีเนาะ
ๆค่ะ
ใหญ่กว่าตัวเลขที่คุณให้มาอีกอ่ะนะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
นะครับยังเหลือเยอะไหม
ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ยังมีให้เลือกอยู่หลายชั้นอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ยังมีเลือกอยู่โอเคนะเนาะ ตอนนี้สร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างนะเดือนสิงหานี้ค่ะ แล้วก็เสร็จประมาณปลายปีหน้า
ปลายอุ้ยเร็วเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรา low rise 8 ชั้น
มาถึงส่วนของราคากันบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
ห้องไหนบ้างเอ่ยไหนบอกราคาให้ฟังหน่อย
ค่ะ ในส่วนของราคานะคะ ก็คือจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.35 ล้านค่ะ
2.35 ล้านไปจนถึงใหญ่สุดเลยเมื่อกี้นี้
ประมาณ 6 ล้านค่ะ
6 ล้านไม่เกิน6 ล้าน
ไม่เกิน 6 ล้านค่ะ
โอเคครับมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นในส่วนของส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะคะในส่วนของห้องนอนเล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
150,000 ส่วนห้องใหญ่จะอยู่ที่ราคา 350,000 นะคะ ในส่วนลดที่เราให้ แล้วก็ถ้าลูกค้าจองพร้อมทำสัญญาเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของGalaxy S68 ให้ค่ะ
แต่ถ้ามุด มีเพื่อนๆชาว Home Buyers Guide มามีส่วนลดพิเศษไหม
อันนี้เดี๋ยวยังไงลองขอให้เป็นกรณีพิเศษละกัน ถ้าเกิดมาจากรายการนี้นะคะ
ขอให้แล้วนะคุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วฝากเลยดีกว่าคุณนุ่นครับ
ค่ะ ยังไงขอฝากในส่วนของโครงการ Le Crique นะคะ สุขุมวิท 64/2 ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชัดเลย โอ้โห ชัดจริงๆ ชัดว่ามันมืดมากเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะโอ้โหแหมต้องเขย่าถึงจะเปิดเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างครับถ้าสมมติคุณยังรู้สึกว่ามันยังมืดอยู่ยังไม่เห็นหนทางเนี่ยแปลว่าคุณยังไม่ได้เปิดตาคุณวันนี้ผมเปิดประตูให้กับคุณแล้วเพราะมีกุญแจจาก Le Crique นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบกันมานะมากันเยอะๆครับที่สุขุมวิท 64/2 นะครับเขารอคุณอยู่ครับส่วนตอนนี้เอาละตอนนี้ไฟพร้อมแล้วผมกำลังจะส่องไปที่ นี่เลยเราจะไปกันที่รามอินทราครับ นี่โอ้โหเป็นทาวน์โฮมใหญ่มากเลยโอ้เขาชื่อว่า The Moment รามอินทรา 45/1 ครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย สัมมกร S9 คอนโดติด MRT สถานีบางรักใหญ่ ถนนรัตนทิเบศรโทร 021429922 นิตยสารเดอะคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยคนรุ่นใหม่
แต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าทำงานเนี่ยดีกว่าครับดีกว่านั่งอยู่เฉยอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยและก็ไม่มีเงินเข้ากระเป๋านะจะบอกให้นะฮะแต่การทำงานหนักแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาที่พักผ่อนหย่อนใจที่รู้สึกว่านี่แหละคือ home ของฉันคือบ้านของฉันเหมือนกับโครงการที่ผมพาคุณมาในวันนี้ครับโอ้โหเขามีสโลแกนที่เจ๋งมาก Living your moment at the moment โอ้โหนี่แหละฮะนี่โครงการที่มีชื่อว่า The Moment รามอินทรา 45/1 ตอนนี้ ท่านเจ้าของรอแล้วพร้อมไหมครับ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
คุณเอดี้สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีรอนานไหมขอบคุณมากครับ
เชิญเลยค่ะ ไม่นานเลยค่ะ
โอ้คุณผู้ชมครับต้องขอต้อนรับนะครับนี่คือท่านเจ้าของโครงการเลยนะครับ
ค่ะ
ชื่อคุณหน่อยนะฮะอ้าวทักทายเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Moment นะคะรามอินทรา 45/1 ค่ะ
นะเป็นไงบ้างตอนนี้โครงการเสร็จเรียบร้อย
โครงการเราก็เสร็จไปประมาณ 90% เหลืออีกแค่นิดเดียวตกแต่งถ้าลูกค้าเข้ามาก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลย
โอ้ย 90% แล้ว เยี่ยมเลยแม่ฟังแล้วดูดีนะครับนี่เป็นบ้านที่เป็นสไตล์แบบยังไงฮะ
อันนี้เนี่ยเราขอเรียกว่าเป็น stylish town home นะคะคือเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าเราลงในรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านก็จะอยู่สบายแล้วก็ใช้งานสะดวกทุกอย่าง
นี่นะฮะและบ้านคือมีทั้งหมดกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำไง
ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด3ห้องนอน4 ห้องน้ำนะคะ
ครับ
ทุกห้องนอนของเราเนี่ยมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องนอนทุกห้องเนี่ยใหญ่มากใหญ่ระดับที่ว่าสามารถมี walk-in closet ในห้องได้ทุกห้องไม่ใช่เฉพาะ master bedroom เท่านั้น
โอ้ มีกี่แบบฮะ
มี 2 แบบค่ะ ก็คือจะต่างกันที่ตัว
อ่าฮะ
master bedroom
ครับ
แบบแรกเนี่ยเรียกว่าแบบพาไล
อืม
ซึ่งแปลว่าระเบียง
ครับ
แบบพาไลเนี่ยจะมีระเบียงกว้างสำหรับคนที่อยากจะชิลๆกินกาแฟตอนเช้าสัมผัสธรรมชาติ
อืม อืม
หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าบ้านแบบโนวา
ครับ
ซึ่งแปลว่าใหม่อะนะคะ
อ่าฮะ
แบบโนวาเนี่ยเราจะเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในมากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมภายในที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นมุมทำงาน มุมอ่านหนังสือ หรืออาจจะเป็น mini home theater เล็กๆได้เลย
และทั้งหมดของโครงการของเรานี่คือมีกี่ยูนิต
ทั้งโครงการเนี่ยมีเพียงแค่ 42 ยูนิตเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการเล็กๆแต่ว่าเราเน้นให้ลูกบ้านเนี่ยได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย
อืม นี่
ใช่ มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามีรปภ 24 ชั่วโมง
นี่ไงคุณผู้ชมครับ
CCTV ทั้งโครงการเลยค่ะ
โอ้โหเอาละคุณผู้ชมครับผมว่าอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเดินทัวร์กันเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนนี่หน้าบ้านกว้างมากนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ 5 เมตรนะคะ จอดรถได้ 2 คัน
5 เมตร 2 คันแล้วก็ปุ๊บเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเห็นนี่ living room ของเรา
ค่ะ
นะฮะโซฟาก็ไซส์ใหญ่ใส่ได้เต็ม max เลยทีเดียวมีห้องรับแขกมีโต๊ะทานข้าว
แล้วก็จะเป็นห้องครัว
ไปดูหน่อยไหมฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ก็อันนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ
ครับ
ก็คือนี่ บ้านที่ลูกค้าจะได้เนี่ยจะมีในส่วนของกระจกบานสไลด์ให้ด้วย
อืม อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาทำครัวเนี่ยกลิ่นก็จะไม่เข้ามาในส่วนของห้องรับแขก
ครับผมนะฮะและส่วนตรงนี้คือยังไงเคาน์เตอร์อะไรต่างๆนานานี่
บ้านที่ให้ไปเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่า
อ๋อเป็นบ้านเปล่า
ค่ะเพราะฉะนั้นก็แต่งไว้ให้ดูลูกค้าก็จะได้มีไอเดียว่าถ้าซื้อบ้านไปจะแต่งบ้านลักษณะไหนดี
แต่ถ้าเขาชอบมาหรืออยากจะมีแบบดีลอะไรที่พิเศษก็คุยกันได้
ได้เลย เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่
ที่คุณแอนดี้เห็นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ Master Bedroom นะคะ
ครับ
มีห้องน้ำซึ่งขนาดใหญ่
อ่าฮะ
ไม่แพ้ห้องข้างบนเลย
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเน้นว่าให้ทุกห้องเนี่ยมีหน้าต่างบานใหญ่
อืม
ได้แสงธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนเวลาอยู่ในทาวน์โฮมทั่วไปนะคะ
ก็คือพยายามที่จะทำให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านจริงๆนะครับแต่ใหญ่มากนะ
ใหญ่ค่ะ คือใหญ่ในระดับที่สามารถทำ
โอ้
walk-in closet ได้เลย
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าว นี่โอ้ ดูสิ
ใช่ ใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มากผมว่าเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ใหญ่แล้วนะแต่ห้องนี้ใหญ่เข้าอีกนะฮะ
ใช่ คือถึงแม้ว่าจะมีลูกสาว2คนก็ไม่ต้องแย่งกันเอาห้องเล็กห้องใหญ่ใหญ่ทั้งสองห้อง
ถูกไหม
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าพอแน่นอน
อืม ครับผม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่สามารถทำ
อืม
daybed เป็นมุมอ่านหนังสือ หรือว่าจะเป็นมุมทำการบ้านก็ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
สบายมากเลยอ่ะ
ก็อันนี้เป็น master bed ของเราเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียว
ใหญ่มากเลย <laughs> ใหญ่ข้างล่างว่าใหญ่แล้วนะ
คือ ใช่ คือเราสร้างให้ คนที่อยู่เนี่ยเหมือนอยู่เพนท์เฮาส์ในคอนโดเลยค่ะ คือมีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็กว้างขวาง
ครับ อืม ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่เราตั้งใจใส่ไว้ทุกห้องเลยนะคะ
ครับ
เพื่อที่ให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาในบ้าน
ดีครับ
แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะด้วย ค่ะ
เนี่ยเปิดมาคุณผู้ชมครับ1 2 3สว่างเลย
ใช่ค่ะ
และข้างนอกนี้ก็จะเป็นบาลคอนี่นะฮะระเบียงที่ใหญ่
เป็นค่ะเป็นระเบียงเนี่ยสามารถมองไปเห็นได้ถึงปากซอยถนนรามอินทราเลย
นี่
ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะมี สถานีรถไฟฟ้านะคะอยู่ใกล้ๆตรงปากซอย
ครับ
ถ้าเกิดจากโครงการเราออกไปเนี่ยไม่เกิน 400 เมตร
โอ้เห็นแล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นทาวน์โฮมที่ใหญ่
เป็นยังไงบ้างคะคุณแอนดี้เหมือนสโลแกนของเราไหมคะ ที่ว่า living your moment at the moment ค่ะ
ผมเข้าใจเลยว่า at the moment นั้นคืออะไรนะครับแล้วก็เป็นความที่คุณเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันสะดวกสบายหลายๆอย่างนะซึ่งทั้งหมดที่เรากำลังจะพูดกันมาเนี่ยพาคุณไปดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย ราคา
เริ่มต้นที่ 4,100,000 บาทค่ะ
4,100,000 บาทคุณผู้ชมครับอ๋อหลังนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่หลังนี้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะหลังนี้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ หลังนี้ประมาณ 7 ล้านบาท
โปรโมชั่นมีอะไรไหมฮะ
ตอนนี้เนี่ยก็มีแถมฟรีค่าโอน ฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำ แอร์4เครื่องสำหรับติดได้ทุกห้องนอนห้องรับแขกเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี ฟรีมิเตอร์ประปาไฟฟ้าให้อีก และที่สำคัญถ้าบอกว่า ได้ยินมาจาก Home Buyers Guide
ครับ
เรามีส่วนลดให้ 50,000 บาท
นี่
จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมปี 2558 นะคะ
นะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยละกันดังสโลแกนที่ว่า
ค่ะ Living your moment at the moment ค่ะ
นี่ครับกับ The Moment รามอินทรา 45/1 วันนี้ขอบคุณคุณน้อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ คุณรู้ไหมครับว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยผมมีความสุขมากในการที่พาคุณมาดูบ้านดูคอนโดดูทาวน์โฮมแบบนี้ครับเพราะเป็นการที่เหมือนกับเป็นเริ่มจุดสตาร์ทกับทุกๆคนให้คิดว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งเราจะต้องมีบ้านที่สวยแบบนี้ นะครับหรือใครที่กำลังคิดจะมีครอบครัวนี่ครับนี่คือสิ่งที่ผมสามารถทำได้เป็นของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆของผมครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแต่คุณจะต้องยึดหลัก3ข้อดังต่อไปนี้นะครับ 1. รักษาเครดิตของตัวเองให้ดีๆครับ อย่าให้มีประวัติเสีย 2. คุณจะต้องมีเงินเดือนตามเกณฑ์ที่คุณขอสินเชื่อ และ 3 ครับ อันนี้สำคัญมาก ซื้อบ้านให้อยู่ในงบของตัวเอง อย่าโอเวอร์จนเกินไป เดี๋ยวจะเหนื่อยเปล่าๆแค่นี้ผมขอได้ไหมครับ ถ้าทำได้แล้วก็บ้านอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วคุณผู้ชมครับเอาละส่วนผมก็ทำหน้าที่อย่างนี้ต่อไปทุกอาทิตย์ครับดำเนินรายการที่แสนจะดีดีครับทำเลในเด่นโครงการไหนดีแอนดี้จัดให้คุณเองครับ เจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่อง TNN 24 ครับส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ